หง ฉันขอโทษ แต่ฉันก็มีเหตุผลของฉันนะ
เหตุผลอะไรล่ะคะ ที่คุณน่าจะต้องกีดกันหงกับพี่นพ
หงรักกับมานพไม่ได้ เพราะชาติกำเนิดของหงสูงส่ง ผู้ชายอย่างมานพ ไม่คู่ควรกับลูกสาวของแม่
ลูก คุณนาฏพูดเรื่องอะไรคะ คุณนาฏเองก็รู้ ว่าหงมาจากไหน กำพืชหงเองก็ต่ำต้อย พ่อคุณราชนีก็ด่าว่าหงต่ำต้อย คุณนาฏยังไม่ได้ยินอีกเหรอคะ
หงเชื่อฉันนะ บางที หงอาจจะไม่ได้เป็นหง แล้วพ่อแม่ของหง ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หงเข้าใจ
ถ้าพ่อของหงไม่ใช่ขอทาน แม่ไม่ใช่โสเภณี แล้วพวกเขาเป็นใครล่ะคะคุณนาฏ พวกเขาส่งมาจากไหน ถ้าพวกเขาดีจริง ทำไมเขาต้องทิ้งให้ลูกอดๆอยากๆแบบนี้ด้วย หงไม่อยากฝันลมๆแล้งๆอีกแล้วค่ะ แล้วต่อไปนี้ หงก็จะไม่เชื่อคุณนาฏอีก
แม่จะบอกหงได้ยังไงว่าหงเป็นลูกของแม่ ถ้าแม่บอกไปเวลานี้ แม่กลัวว่าถ้าใครรู้เข้าเขาจะพรากหงไปจากแม่ และหงก็อาจจะมีอันตราย
คุณหญิงสวัสดีครับ ไอ้มานพอยู่นี่ไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่ามาถามถึงมานพ มาแล้วตัวดี
ไอ้แมวขโมย มึงคิดจะแย่งหงฟ้าไปจากกูเหรอ มึงพาหงฟ้าไไหนมาหงฟ้าไปไหนฮะ พูดดิมึงพูด
หยุดได้แล้ว
พูดกู
พ่อหยุดได้แล้วนี่
ฮะ ปล่อยผม
มันอะไรกันเนี่ยวายุฮะ
บอกคนของผู้หญิงด้วยนะครับ ว่าผมรักหงฟ้า ไม่มีสิทธิ์แย่งหงฟ้าไปจากกูได้ โอ้ย
มานพ
เป็นหงส์ทะยานกลับคืนสู่ฟ้า อีกสักครั้ง